อ้าวได้ต่อ อีกตัวหนึ่ง หัว อุ้ยโดนอีกตัวเป็น3โอ้โหยังทันนะครับกิโล สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีกับปืนกิโล141นะครับห่างหายจากการเล่นปืนนี้ไปนานเป็นปีเลยนะครับใครที่ดูผมเล่น Warzone ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าปืนนี้เป็นปืนหลักของผมเลยนะครับคือทั้งรูปทรงที่โคตรหล่อนะครับปืนที่ยิงดีมากๆโคตรนิ่งโคตรแรงนะครับแผ่นนี้ผมเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเซตของแต่งเนี่ยผมไม่ต้องพูดแล้วนะเพราะว่าเนี่ยเป็นเซตเดิมหมดเลยนะครับบาเรลยาว underbarrel คูณปืนกระสุน60เก็บเสียงแล้วก็คูณ3นะครับเซตเดิมเซตคลาสสิกเลยนะครับของกิโลของผมนะครับเรามาดูกันว่าใน patch นี้กิโลเอามาเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงครับเราไม่รอช้าตามเข้าไปดูกันในเกมต่อเลยดีกว่านะครับ มาแล้วครับทุกคนมารับลมใน Warzone เหมือนเดิมครับเราจะพุ่งไปที่ Storage Tower เพื่อเจอคนที่เยอะที่สุดแล้วเอากิโลไป ยิงนะครับ งี้ปึ๊บ เฮ้ย โว้ว
Oh fuck! I.
เฮ้ยทำอะไรในนั้นอ่ะ อะ what มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหมาเล่น โอ้โห เกินไปมากสองคนนี้คือเกินไปมากคือเขาอยู่คนละหลังรถบรรทุกนะครับแล้วก็วางบังเกอร์แล้วก็ไปอยู่ข้างในนั้นโอ้โหคอสกันเชื่อได้มัน อะไรครับเนี่ยผมเพิ่งเคยเจอทีมเวิร์กแบบนี้ <laughs> ชอบว่ะเดี๋ยวไปหาใหม่ดิ โอ้ยหลังยิงไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ผมอยากไปดูอ่ะ โอ้ยหลังยิงแล้ว นี่ไงนายเอง ผมว่าเขายังอยู่หลังนั้นนะ ไม่อยู่แล้ว ว้าว โอเคนะระยะนี้กลางๆอยู่ครับ โอ้ ใส่ stopping อย่างแรงครับ รู้สึกว่าจะเล็งช้าขึ้นนิดหน่อยด้วยหรือเปล่าหรือคิดไปเอง อ้าวมีคนขาหัก <laughs> ทุกคนได้ยินไหมโอ้ อุ้ยตายเลยเหรอ อุ้ยแรงนะ22 นัด เอามาอีกตัว โอ้ดีโหลดไว้โอ้ทำไมมันเยอะจังอะ ค่อยๆมาค่อยๆมา เดสเลนออกไปเลย อุ้ยตาตัน หัวล้วน เฮ้ยทำไมมันแหลกๆวะโอ้มาอีกตัว เฮ้ย ยากหน่อยเฮ้ยมาอีกตัวผมเลือดผมไม่มีแล้ววะ เอาละคือการรอตาย <laughs> คือการรอตาย ทำไมผมรู้สึกว่าห้องนี้มันแหลกๆอ๋อปิง101นี่เองเมื่อกี้ขึ้น packet loss ด้วยฮะ ไปครับไหวอยู่101ไม่หนักเท่าไหร่อุ้ยข้างล่างนี่ เฮ้ยทำไมไม่ก่อให้ อุ้ยอันนี้ก็แจ๋วนะ ความรู้สึกเดิมๆเลยฮะเมื่อกี้อุ้ยข้างในมีสตันแสดงว่าเตียนอยู่ อย่างนี้ต้องแจมครับ เฮ้ยอีกตัว เรียบร้อย ข้างหน้าซัดกันอยู่ ได้เวลา โอ้ทันอยู่2ตัวหลังเข้า กระสุนไม่พอเฮ้ยไม่ใช่เลือดไม่พอละ โดนไปครึ่งหลอด ฮึบมาแล้วครับตัวบนนอนเนียนๆ รีโหลดก่อน อุ้ยพุ่งมางี้เหรอตายปะน่ะ ตกใจหมด <laughs> ทำไมพุ่งมาน่ากลัวขนาดนั้น หัว อุ้ยโดนอีกตัวเป็น3แต่ stopping power นี่มันอันตรายจริงๆ เนียนๆเลยครับช็อตนี้ ได้อีกตัว มาอีกแล้ว Soldier incoming โอ้ยเกือบ ขยันมากันจริงๆเอามาอีกตัวแต่ออกข้างนอกต้องไปดูหน่อยนะครับว่าทำไมถึงออกข้างนอก โอ้หลังเข้าผมว่าผมได้เสียงว่ามันไปลงไกลหน่อยโดดมาข้างหลังเลยเฮ้ยทำไปเล่นมันยิงเพลินมืออยู่นะเดี๋ยวผมลองถอดเป็นเล่น holo แล้วกันนะครับเพราะว่าเล่นนี้มันระยะใกล้ลองเป็น holo บ้างนะครับเดี๋ยวลงไปตายก่อนเอาตัวนี้ก่อนเลย อ้าวใส่มาแล้วเหรอ อ้าวไม่ต้องตายแล้วครับ เฮ้ยโอ้โห shotgun มีป่าวะ นี่เสียง shotgun แบบเหวอเลยเมื่อกี้ อ๋อเจอละ โอ้โอเค holo น่าจะเหมาะกว่า เฮ้ยไม่ตายวะน่ะ เฮ้ย โอ้ยต้องเน้นระดับหัวหน่อยนะจะไปเร็ว โอ้โหยังทันนะครับกิโล บอกเลยว่าทัน นี่เสียงตรงนี้เฮ้ย อู้ทันเหรอเนี่ยโอ้โหแต่โดนตะไดที่ไหนยิงวะเนี่ย ป๊าดอยู่ข้างหลังนี่เลยเหรอ เอาละครับโซนนี้1ตัว2 3 4ข้างหน้า อุ้ยมีปลาสโมกด้วยว่ะ อุ้ยตายแล้ว อ้าวได้ต่ออีกตัวหนึ่ง อู้สวยงาม อุ้ยโดนตันเอาไม่โดน เอ้าไม่เหลือว่ะผมน่าจะตายหันหน้าไม่ได้ เฮ้ยรอดเหรอเนี่ย อุ้ยหลังยิง เห็นผมป่าวว่าตัวนั้น ตัวที่ผม <laughs> หาไม่เจอว่ะมาอยู่บนสะพานหรือว่าอ๋อตัวข้างหลังยิงสรุปอะไรวะเนี่ยผมหาตัวตรงสะพานไม่เจอเมื่อกี้ผมจะหาอยู่ข้างล่างหรือข้างบนไว้มากลางๆแบบนี้หลังคาหนึ่งตัว ลงก่อนครับ อ้าวถือปืนผิด โคบี พอดีเป๊ะฮะ ตัวหนึ่ง
What the heck?
What the heck โหตัวนี้นานหน่อย <laughs> ระยะไกลจัดนะครับ อุ้ยโอ้โหสไนอีกแล้ว โอ้โหสไนสองทางเลย อุ้ย โหยิงไกลมาก เวล30ใส่ออปติกสั้นๆแบบนี้ <laughs> ตัวแท็กแบบเป๊ะๆอะไรครับครับหน้า ไอ้ reloading อุ้ย ข้างบนนั้นมันเห็นผม สวยงามครับ มาดิ ข้างในนั้นก็ยังมีอยู่ทุกคน เฮ้ย โอ้โหเยอะจังอะ เอ้าสองตัวเหรอ ไอ้สองตัวนี้อีกแล้ว ทุกคนจำไอ้สองตัวตอนเริ่มเกมได้ไหมครับ <laughs> สองตัวนี้อ่ะ โอ้โหคัตเตอร์ลงเลยเหรอ อุ้ยได้ดาวหนึ่งตัว ไปอีกหนึ่ง ไอ้ คิดถึงกิโลจังเลย เฮ้ย ได้อยู่
อ๋อ 过过过。
กลัวมันคืออะไรวะมันพูดหลายรอบแล้วเนี่ย อ้าวทำไมไม่โดนอ่ะ stun bot ปะเนี่ย จะดึงกันหรอ Reloading ขวายิง <laughs> ผมรู้แล้วว่าแบบต้องตายแน่นอน ขวายิงก่อนแล้วแบบมีตัวหน้าอยู่งั้นกลางวงล้อมเลยครับรอบนี้ โดดข้างบนเป๊ะๆจับพี่ชายก่อนเลย โอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วกี่รอบแล้ววะเนี่ย รออัปเดตกันโปรก่อนเถอะพวกนายไม่มีที่อยู่แน่ ฮึบ เรียบร้อย mission complete จัดไป54 kill นะครับกับกิโล สุดยอดนะครับ หลังจากไม่ได้เล่นมานานผมรู้สึกว่ามันก็เล่นได้นะแต่ว่าต้องทำใจเรื่อง damage นะครับถ้าโดนพวกปืน meta AR หลังๆในสวนก็หายได้เลยครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเจอคลิปหน้านะครับว่าจะมากับปืนอะไรนะครับวันนี้เรามา flashback กับกิโลแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ